สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงบริษัทอสังหาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะนึกภาพสร้างตึกสร้างบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ภาพจำส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนั้นนะคะ
แต่มีบริษัทหนึ่งครับ เขามองไปไกลกว่านั้น คือไม่ได้แค่สร้างตึก แต่กำลังสร้างสิ่งที่เรียกว่าไลฟ์สไตล์เลย แล้วก็วางแผนธุรกิจสำหรับอนาคตได้น่าสนใจมาก
อืม
บริษัทที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ AssetWise หรือ ASW ครับ
ค่ะ ASW นี่ช่วงหลังๆ ก็มีโปรเจกต์น่าสนใจออกมาเยอะนะคะ
ใช่ครับ วันนี้เราเลยอยากจะมาทำความเข้าใจกลยุทธ์เขากันหน่อย โดยเฉพาะการที่เขาเน้นจับตลาดคนรุ่นใหม่มากๆ รวมถึงดูสถานะการเงิน แล้วก็แผนที่เขาจะสร้างรายได้แบบต่อเนื่องในอนาคตด้วย
ค่ะ
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากสคริปต์พอดแคสต์ชื่อ AI Shared Story ที่เขาวิเคราะห์เรื่องนี้ไว้ เอาละครับ มาเริ่มแกะกล่องเรื่องนี้กันเลย เริ่มจากธุรกิจหลักของ ASW ก่อนเลยนะครับ ก็คือการพัฒนาที่อยู่อาศัย
ค่ะ
โดยเฉพาะคอนโดมิเนียม อันนี้คือเหมือนเป็นจุดแข็งหลักของเขามาตลอด
ใช่ค่ะ คอนโดเขาจะค่อนข้างเด่น
แต่สิ่งที่ทำให้ ASW เขาแตกต่างแล้วก็เป็นเหมือนลายเซ็นของเขาเลย คือการที่กล้ามาก ๆ ที่จะเจาะกลุ่มลูกค้า Gen Y แล้วก็ Gen Z อย่างชัดเจนเลยครับ
อืม อันนี้ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ
ซึ่งอาจจะต่างจากผู้พัฒนารายใหญ่เจ้าอื่นที่แบบพยายามจับตลาดกว้างๆไว้ก่อน
ใช่ค่ะ คือ ASW เขาเหมือนไม่ได้แค่ขายห้องไม่ได้ขายปูนขายอิฐ แต่ขายประสบการณ์ ขายไลฟ์สไตล์ที่คนรุ่นใหม่อยากได้จริง ๆ จะเห็นจากแบรนด์หลักๆ เขาเลยค่ะ อย่าง Caseway นี่ชัดมาก
ครับ Caseway นี่คือ
เจาะกลุ่มนักศึกษาเลย ทำเลนี่คือใกล้มหาลัย ส่วนกลางนี่คือแบบตอบโจทย์เด็กๆ เลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลย
แล้วก็ขยับมาเป็น ATMOZ อันนี้ก็จะใกล้เมือง ใกล้รถไฟฟ้าหน่อย เหมาะกับคนเริ่มทำงาน ส่วน MODIZ ก็จะพรีเมียมขึ้นมาอีก จับกลุ่มคนมีกำลังซื้อสูงขึ้น ทำเลดี ใจกลางเมืองอะไรแบบนี้ค่ะ
คือวางตำแหน่งชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ไม่ได้หยุดแค่คอนโดนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นขยายไปทำแนวราบ พวกบ้าน ทาวน์โฮม ด้วยแบรนด์เอสตาแล้วก็ The Honor อันนี้ก็คือพยายามจะเข้าสู่กลุ่มครอบครัวมากขึ้น
อืม ก็คือเหมือนตามช่วงชีวิตของคนรุ่นใหม่ไปเรื่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ๆ การที่วางแบรนด์ชัดเจนขนาดนี้ก็น่าสนใจว่า แล้วในเชิงตัวเลขล่ะครับ กระแสเงินสดหลักๆ ตอนนี้มาจากไหน คือข้อมูลที่เรามีเหมือนว่ารายได้เกิน 90%เลยนะ ยังมาจากการขายโครงการที่สร้างเสร็จเป็นหลักเลย ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ รายได้ส่วนใหญ่ยังเป็น real estate for sales คือขายอสังหาที่สร้างเสร็จ แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจในข้อมูลการเงินนะคะ คือถึงแม้จะพึ่งพิงรายได้จากการขายเป็นหลักเนี่ย ASW กลับมีสถานะการเงินที่ ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ มีสภาพคล่องดี คือมีเงินสดในมือดี แล้วก็อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือ DE ratio ที่เราใช้ดูกันว่าหนี้เยอะไหมเทียบกับทุนตัวเอง ก็อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ดีค่ะ ไม่ได้สูงจนน่ากังวลถ้าเทียบกับในอุตสาหกรรมเดียวกัน
อืม อันนี้ก็สะท้อนว่าเขามีวินัยทางการเงินที่ดีพอสมควร
ใช่ค่ะ ดูแลเรื่องนี้ได้ดี
ทีนี้จุดเด่นที่สำคัญมาก ๆ เลยที่แหล่งข้อมูลเราเน้นย้ำเลยนะครับ คือเรื่องวิสัยทัศน์ของคุณกรมเชษฐ์ วิพันธ์พงศ์ผู้ก่อตั้งแล้วก็ CEO ที่เขาไม่ได้อยากให้ ASW เป็นแค่บริษัทขายบ้าน
ค่ะ
แต่กำลังจะสร้างสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น คือเหมือนเป็น Ecosystem ของการใช้ชีวิตที่ดีหรือ well-being
นั่นแหละล่ะ คือที่มาของกลยุทธ์สำคัญเลย คือการพยายามสร้างแหล่งรายได้ที่มันเข้ามาสม่ำเสมอ ที่เรียกว่า recurring income อะค่ะ เพื่อลดความเสี่ยงจากธุรกิจอสังหาเดิมที่มันจะผันผวนตามเศรษฐกิจเยอะ
ครับเข้าใจได้เลย ช่วงดีก็ดีมาก ช่วงซบก็อาจจะเหนื่อยหน่อย
ใช่ค่ะ พอเราเชื่อมโยงภาพนี้เข้าด้วยกัน ก็จะเห็นเลยว่า ASW กำลังแตกลายธุรกิจใหม่ๆ เยอะเลย เพื่อสร้างรายได้ประจำพวกนี้ล่ะค่ะ เช่น ธุรกิจ hotel Hospitality รองรับท่องเที่ยว
อืม
ธุรกิจด้านสุขภาพ Wellness and Well-being อย่างทำศูนย์ดูแลผู้สูงอายุ หรือโครงการที่เน้นสุขภาพองค์รวมไปเลย
โห ไปไกลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาพื้นที่ให้เช่าในโครงการตัวเองอย่าง Community Mall เล็ก ๆ รวมถึงลงทุนในพวก PropTech ด้วยค่ะ เทคโนโลยีเกี่ยวกับอสังหา พวก Smart Home แพลตฟอร์มออนไลน์อะไรพวกนี้
อ๋อ ครับครับ
ภาพรวมก็คือ ASW กำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่เลยค่ะ จากแค่ผู้พัฒนาอสังหา ไปสู่การเป็นผู้พัฒนาไลฟ์สไตล์ครบวงจร ที่มีรายได้จากหลาย ๆ ทางมากขึ้น
แน่นอนว่าการขยายธุรกิจเยอะขนาดนี้ก็ต้องมาพร้อมกับความท้าทายนะครับ นอกเหนือจากความเสี่ยงปกติของธุรกิจอสังหาที่เจออยู่แล้ว ทั้งเรื่องเศรษฐกิจ ดอกเบี้ย คู่แข่ง ต้นทุน
ใช่ค่ะ ความเสี่ยงพื้นฐานพวกนั้นก็ยังมีอยู่ แล้วก็มีความท้าทายใหม่เพิ่มเข้ามาอีก คำถามสำคัญที่ตามมาเลยก็คือ ASW จะบริหารความสมดุลยังไงระหว่างธุรกิจหลักเดิมที่ก็ต้องดูแล กับการบุกเบิกธุรกิจใหม่ๆ ที่มันต้องใช้ทั้งเงินทุน แล้วก็ความเชี่ยวชาญที่อาจจะต่างออกไป
ครับ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่เลย
ค่ะ แหล่งข้อมูลก็ชี้ว่านี่คือความท้าทายหลักเลย แต่ถ้าเขาทำสำเร็จนะคะ การมีรายได้ประจำเข้ามาเสริมทับมากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันก็จะเป็น story การเติบโตที่น่าสนใจมาก ช่วยเพิ่มทั้งความมั่นคง แล้วก็อาจจะเพิ่มมูลค่าให้บริษัทในระยะยาวได้เลยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นสรุปแก่นสำคัญที่เราได้จากการเจาะลึก ASW ครั้งนี้ก็คือ 1. เขามีจุดแข็งชัดเจนมากในการเข้าใจและเข้าถึงตลาด Gen Y-Z
ค่ะ ชัดเจนมาก
2 คือมีฐานะการเงินที่ดูแล้วมั่นคงพอสมควรมีวินัยดี
อืม
และ 3กำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปสู่ธุรกิจไลฟ์สไตล์ที่มันจะมีรายได้ประจำมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้คือภาพอนาคตที่เขาวางไว้
ใช่ค่ะ ครบถ้วนเลย แต่มีอีกมุมหนึ่งที่น่าคิดต่อยอดนะคะ นอกเหนือจากเรื่องประโยชน์ทางการเงิน การกระจายความเสี่ยงแล้วเนี่ย การที่ ASW พยายามเอาแนวคิดเรื่อง well-being หรือการใช้ชีวิตที่ดี มาเป็นแกนกลางในการทำธุรกิจเลย
ครับ
มันอาจจะไม่ได้แค่สร้างรายได้ใหม่ๆนะคะ แต่มันอาจจะเปลี่ยนวิธีที่ลูกค้ามองแบรนด์ ASW ไปเลยก็ได้ หรืออาจจะเปลี่ยนบทบาทของบริษัทที่มีต่อชุมชนรอบๆ โครงการเขาไปเลยก็ได้นะคะ
อืม น่าคิดมากครับ เป็นการสร้างคุณค่าที่มากกว่าแค่ตัวเงิน
ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าติดตามดูจริง ๆ ว่าผลลัพธ์ในระยะยาวจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ